สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับแล้วกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับฮะ
ใช่ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีการส่งรถนะคะ ที่โชว์รูมนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่ยอดนิยมที่ใช้ในเมืองเลย
อ๋อก็คือตัวยอดฮิตนะครับรถครอบครัวนะครับก็คือรุ่น
ยอดขายใช่
Xpander GT นะครับนี
ใช่ค่ะ Xpander GT ตัวนี้จะเป็นสีขาวเลยนะคะ
่
จะอยู่ที่ราคา 873,000 บาทค่ะ
ถ้าเป็นสีอื่นราคาจะถูกลง 10,000 นะครับอยู่ที่
ค่ะ
863,000 บาทนะครับยอดฮิตนะรุ่นนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ตัวนี้โหเราก็จัดโปรสุดพิเศษให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือลูกค้าค่ะ เน้นใช้รถเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือรับส่วนลดไปเลยนะคะ 53,000 บาทค่ะ
โอ้โหเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
53,000 บาทนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยอยู่ที่ 1.19% 7 ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้โหนี่ดอกเบี้ยบาทนะครับ1 บาท 7 ปีนะโหสุดมากอ่ะ
ใช่ลูกค้าคือตกใจมากว่า เอ้ย ได้จริงเหรอ แบบยาวถึง
ใช่
7 ปีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าแบบ งงไปเลยนะครับว่าเอ้ย
ง ง
ทำได้จริงหรือเปล่าโม้หรือเป่
ใช
ล่าฮะ
แล้วก็
สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเตรียมรอส่งมอบวันนี้แล้วนะคะ
นะครับผมเนาะ
นอกจากนี้นะคะที่เราให้พวกส่วนลดทุกอย่างนะคะ ของแถมก็คือยังเหมือนเดิมยังมีให้ก็คือมีทั้งตัวประกันชั้นหนึ่งนะคะ ตัวฟิล์มเซรามิก แล้วก็มีค่าจดทะเบียน
ก็ของแถมพื้นฐานยังได้ครบหมดเหมือนเดิมด้วยแต่อันนี้ดูแล้วมันจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ลูกค้าเขาสักพักนึงอยากได้สเกิร์ตค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการซื้อเพิ่ม แต่ว่าเราให้ที่ราคาทุนกับลูกค้าด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับก็เป็นทรงพิเศษด้วยนะตัวนี้ไม่ได้เหมือนแบบทรงปกติที่ติดกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็น ทรง Storm นะคะ ตัวนี้ก็คือมาใหม่เนาะแล้วก็ลูกค้าค่ะจ่ายเพิ่มเพียงราคาทุนเนาะอยู่ที่
โอ้โห
8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้โหนะครับเป็นทรง Storm นะครับ Storm นี่ก็คือแบบโค้งไฟคอมโค้งของตัวสเกิร์ตจะไม่เหมือนพวกไรเดอร์นะครับจะต่างกันอยู่นิดนึงนะ
ใช่ใช่ก็จะมีความแตกต่างกัน
นะครับถ้าใครชอบทรงนี้จัดให้ได้บอกได้นะครับจะมี
แต่ ใช่ติดต่อได้จริงๆเราก็มีหลายทรงก็คือสอบถามได้ค่ะ
ใช่
เราก็หาให้นะคะ
ใช่ หลายทรงแล้วก็ราคาก็จะมีเปลี่ยนไปนะครับนี่ Red Line X อะไรก็มีนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ
ค่ะ จนไปถึงนู่นเลยค่ะวาซูมาอะไรเราก็มี
นะครับนี่
ทุกอย่างอยู่แล้ว
Storm เนี่ยจะมีขีดแดงๆแล้วก็มีโลโก้คำว่า Storm อยู่ด้านข้างด้วยนะครับแล้วด้านหลังนี่ก็แบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นท่อ
ท่อโหสวยๆเลยนะครับนี่
สวยๆเหมือนกันค่ะ ค่ะอ๋อแล้วก็ลืมแจ้งตัวโปรโมชั่นทั้งหมดเนี้ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่ลูกค้าได้รับเนี่ยค่ะ ลูกค้า เป็นลูกค้าเก่าของมิตซูด้วย
อ๋อก็คือใช้สิทธิ์นะครับเป็นลูกค้าครอบครัวมิตซูนี่เองนะครับน่ี่ถึงจะได้โปร
ค่ะใช้สิทธิ์ด้วย ใช
ครบจัดเต็มขนาดนี้นะครับเนี่ยฉะนั้นใครมีสิทธิ์อะไรเนาะต้องแจ้งเอานิดนึงเราได้ดูให้เลยว่า
ใช่ค่ะ
อันไหนที่สามารถดึงมาใช้สิทธิ์ให้ได้ส่วนลดสูงสุดกันเลย
แต่จริงๆเราก็จะคอยทบทวนสิทธิ์ให้ลูกค้าอยู่แล้วเราก็จะคอยถามอยู่แล้วว่าลูกค้ามีสิทธิ์นั้นนี้ไหมเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ ปกติสิทธิ์เราต้องมีอะไรต้องเช็คบ้างนะครับตัวนี้
ก็จะมีที่อาชีพก่อนเลยเนาะถ้าเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจพวกนี้ค่ะเราก็แจ้งได้ลูกจ้างรัฐหรือว่าเป็นพวกลูกจ้างชั่วคราวที่เป็นหนังสือสัญญารายปีอะไรเงี้ยจริงๆก็ได้หมดนะคะ
นะครับแล้วก็พนักงานเนาะ
หรือว่า ท้องถิ่นก็ได้ พวกอบตอบจอะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะมีสิทธิ์ของลูกค้าเก่าก็คือ
ใช่ ลูกค้าเก่าก็คือ
มีรถมิตซูอยู่ในครอบครัวค่ะ
ครอบครัวก็คือพ่อแม่ลูกนะครับพี่น้องแท้ๆหรือคู่สมรสนะครับของผู้ซื้อนะครับนี่
ใช่ก็คือสามารถรับได้หมดเลยใช้สิทธิ์ร่วมกันได้นะคะ3ก็จะเป็นเรื่องของที่ทำงานว่าเป็นบริษัทคู่ค้ากับทางมิตซูมอเตอร์หรือเปล่า
แล้ว อันนี้อาจจะต้องให้ลูกค้าส่งชื่อบริษัทให้เรานิดนึงนะเราได้เช็คสิทธิ์ให้
เราเช็คให้ได้ตลอดใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คือเช็คได้เลยว่าจะได้สักเท่าไหร่ยังไงรวมถึงพวกสถาบันการเงินด้วยนะคะ
โอ้โหก็คือสถาบันการเงินธนาคารทั้งหลายแหล่นะครับไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้นะครับก็ส่งมาเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็สิทธิ์สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ เป็นพวกบัตรน้ำมันซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยอันนี้ก็คือสอบถามหลังไมค์ได้
ก็ดูว่าลูกค้ามีรุ่นรถอะไรพิเศษที่ส่วนตัวที่ครอบครองอยู่ส่งมาให้เราเช็คได้เนาะเผื่อมีสิทธิ์อะไรอย่างอื่นเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะเบิกเป็นบัตรน้ำมันได้อีก 10,000 บาทด้วย
นะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็นะครับเดี๋ยวลูกค้าก็กำลั
กำลังมาเดินทางมาจากชลบุรีค่ะ
งมาแล้ว โอ้มาจากชลบุรีเลยนะครับมารับเองที่ศูนย์ด้วยนะ
ใช่ก็จะเป็นเลิกเช้าใช่ค่ะวันนี้
เนาะก็เรามีเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ด้วยน้อง
ใช่เดี๋ยวก็จะมีน้องไซบีเรียนฮัสกี้ให้นะคะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
นะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปรอเจอลูกค้ากันเลย
ใช่ ค่ะเราพบลูกค้าด้วยกันค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็มาพบกับคุณลูกค้านะคะที่เป็นเจ้าของรถคันนี้สวยๆเลยสวัสดีค่ะคุณวนันทรค่ะเป็นไงคะรถถูกใจไหมคะ
ดีค่ะ สวยมากค่ะสวย
ชุดแต่งก็เลือกเองเลยเนาะตามที่ชอบเลยค่ะแล้วก็จริงๆได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นมาบ้างไหมคะก่อนที่จะซื้อ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ คุยคุยบ้างค่ะแต่ว่า
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับจัวคะ
ที่นี่ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกมากเมื่อเทียบกับในโซนชลบุรีใช่ค่ะ
ถูกมากจนน่าตกใจ อ๋อใช่เราได้ 1.19% เท่านั้นโหยาว 7 ปีเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะถือว่าถูกมาก
ลูกค้าก็ยังตกใจว่าได้จริงหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ก็ยืนยันได้เลยเนาะว่าเราได้จริงตามนี้
ใช่ค่ะใช่ดอกเบี้ยถูกจริงๆเพราะว่าในชลบุรีเราไปถามหลายที่ในเพจด้วยอะไรด้วยยังไม่ได้ขนาดเนี้ยค่ะ
โอ
เราเลยตั้ดสินใจว่าไกลบ้านหน่อยไม่เป็นไร
ได้ค่ะเพราะว่ายังไงก็คือเราก็ดูแลเข้าสู่ในทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ๋อดีเลยแล้วก็ได้รับส่วนลดเงินสดด้วยนะคะแล้วก็เป็นลูก่ค้าเก่ามิตซูอยู่แล้ว
ใช ใช่ค่ะ
ก็คือชื่นชอบรถมิตซูอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ขับง่ายอะค่ะมิซูฟังก์ชันไม่เยอะมาก
ตัวนี้ ขับง่ายดูแลง่าย อืมดูแลง่ายด้วยค่ะได้เลยสวยๆแบบนี้อ่าถ้าตอนทำไฟแนนซ์นี่ยากไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนทำไฟแนนซ์สะดวกมากค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงที่ทำงานเลยแล้วก็แป๊บเดียวก็อนุมัติแล้ววันสองวันก็คืออนุมัติ
อ๋ออยู่ที่อ๋อที่ทำงาน ใช่ๆเพราะว่าลูกค้าก็คือเครดิตดีอยู่แล้วด้วยอาชีพก็โอเคทุกอย่าง
อืม ค่ะ
อ๋อก็เลยสะดวกเลยเนาะรอรถก็ไม่นานเนาะประมาณ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
แป๊บเดียวก็คือแต่งเสร็จครบเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็เซลล์ดูแลดีมากค่ะ
โอ้โฮขอบพระคุณเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคนสนใจรถยังไงแนะนำซื้อกับใครดีคะ
แนะนำซื้อกับคุณโจค่ะ
อ๋อได้เลยยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สนใจนะคะส่วนลดดีๆชุดแต่งแล้วก็พวกดอกเบี้ยดีๆพิเศษอย่างนี้ก็สอบถามมาได้ที่โจนะคะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะวันนี้โจและลูกค้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ